สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ YouTube โต๊ะพังนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์มวย ชี้ตัวดีตัวเด็ดนะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กันที่เดิมนะกับวันลุมพินี 89 นะครับ มวยที่เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะครับ ก็จะมีคู่รองนะครับเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนะกับปตักนินซินบีมวยไทยนะครับ แล้วก็คู่เอกภาคอินเตอร์นะครับ คู่นี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เป็นขุนศึก นะครับ ซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะแต่เดิมเนี่ยจะเจอกับเซมิซาน่านะครับแต่เซมิซาน่าเนี่ยน่าจะมีอาการป่วยนะครับก็ต้องถอนชกออกไปก็เป็นมูฮัมหมัดเซียซาลานี่นะครับมาแทน นะคู่นี้เนี่ย ตอนวิเคราะห์วิจารณ์กันขอแวะมาคู่นี้แป๊บนึงนะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนคู่ชกนะครับ คือคู่นี้ที่วิเคราะห์วิจารณ์กันเนี่ยจะเป็นทางด้านขุนศึกนะทัศนคติออกไปนะครับแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็น ทางด้านเซมิซาน่านะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นเซซาลานี่เนี่ยผมมองว่าทางด้านเซซาลานี่เนี่ยดูจะแข็งกว่าเซมิซาน่านะครับเซมิซาน่าเนี่ยเขาดูจะโรยๆลงไปแล้วส่วนเซียซาลานี่ นะ เขา ค่อนข้างสด นะครับก็มีไฟท์ที่แล้วที่โดน ชาโดยำไปนะนอกนั้นเขาก็ชนะมารวดนะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับสำหรับขุนศึกนะฉะนั้น ทีเด็ดทีขาดที่ชี้ไปทางขุนศึกเนี่ยวันนี้ ผมยังออก 50-50 นะสำหรับ มูฮัมหมัดเซียซาลานี่กับขุนศึกซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับไอความมั่นใจทางขุนศึกเนี่ยก็50-50 เลยแล้วกันส่วนตัวออกชอบเซซาลานี่นิดๆด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ ต้อง รอดูรอชมกันดีกว่านะสำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ของยอด IQ อพิมลศรีนะครับกับคีริวโคมูตอฟนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่เอกนะ ประจำรายการนะครับวันลุมพินี89เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะ ยอด IQ นะครับส่วนสูง5ฟุต9นิ้ว177เซนนะครับอายุ22ปีซ้อมอยู่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ทางด้านยอด IQ เนี่ยมาชกในรายการวันทั้งหมด7ไฟต์นะครับก็ชนะ6แพ้1นะครับเป็นสถิติที่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สถิติให้ดูกันเลยนะครับตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านะครับก็เปิดหัวรายการมาเลยนะก็เป็นการชนะ TKO ยก2นะซามูเอลบิเลนนะครับแล้วก็ชนะคะแนนมาฟุต TPF นะก่อนจะมาพลาดเนี่ย แพ้ไฟนี้ไฟเดียวนะครับอเล็กเซบาลิโก้นะก็แพ้คะแนนนะครับ หลังจากนั้น4ไฟหลังก็ชนะรวดเลยเริ่มจาก อิสยาตมูซาเอฟนะครับตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะเป็นนักมวยรัสเซียที่ถือว่าเก่ง เก่งมากๆนะออกหมัดค่อนข้างดีนะ แล้วก็มาชนะราฟฟี่โบอิกนะราฟฟี่โบอิกนี่ก็เป็นมวย ชกในมวยไทย5ยกอยู่ด้วยนะครับสำหรับราฟฟี่ เขา ชื่อราฟฟี่อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ แล้วก็มาชนะมาฟุกจีปีเยฟนะครับก็ย้ำแค้นนะรอบนี้ชนะน็อกยกแรกเลยนะและไฟล่าสุดต้องบอกว่า ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะ อับดาลา ดายาคีเอฟโอ้โหตัวนี้นี่กระดูกชิ้นโตเลยนะครับ สำหรับยอด IQ เนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับออกแข้งเนียนๆเลยนะเขาเป็นน้องรักตะวันฉายอ่ะนะตะวันฉายต่อยยังไงยอด IQ คล้ายๆกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเวทตะวันฉายอาจจะใหญ่กว่านะหรือเปล่าไม่รู้นะดูเนื้อตัวอาจจะใหญ่กว่าแล้วกัน ส่วน ยอด IQ เนี่ยเป็นมวยขวา นะเป็นมวยสายตาค่อนข้างดีนะครับออกแข้งเนียนๆสวยๆเลยนะ จริงๆเนี่ยเป็นมวย ปกติเขาเป็นมวยถอยนะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มพัฒนามา ต่อย entertain คนดูมากขึ้นนะครับเพื่อให้เหมาะกับในรายการ ONE นะ ก็มันจะมีเรื่องโบนัสอะไรกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันบ้างนะ คู่ชกของเขาเนี่ย คีริลโคมูตอฟนะครับคีริลโคมูตอฟเนี่ยหนัก 144.18 ปอนด์ 65.4 กิโลกรัมนะครับส่วนสูง5ฟุต9นิ้ว176 เซนนะเป็นชาวรัสเซียอายุ 26 ปี ซ้อมอยู่ Empire Club นะครับ แล้วก็ คัต เบตมวยไทยทีม นะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ทางด้านโคมูตอฟมาชกในรายการวันทั้งหมด4ไฟต์นะชนะ3แพ้1นะครับ การชนะก็เป็นการชนะน็อกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ แพ้ก็แพ้คะแนนเฟอร์รารี่ นะครับ สถิติการชกเดี๋ยวมาดูกัน ไฟแรกชนะน็อกเสือคิมยกที่2นะครับแล้วก็มาชนะน็อกยกแรกพรซิริ นะ ส่วนตัวผมว่า ในช่วงเวลานั้นนะครับนักมวย2คนนี้ยังไม่เต็มร้อยนะพรสิรินี่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะส่วนเสือคิมตอนนั้นมาใหม่ๆยังแย่ๆอยู่นะครับ ส่วน เฟอร์รารี่นัด ไฟที่3ก็มาแพ้เฟอร์รารี่ นะครับแพ้คะแนนนะส่วนไฟล่าสุดก็มาชนะน็อก ยกที่2นะครับเฟอร์การซีเยก นี่ก็ชกในมวยไทย5ยกอยู่นะ อยู่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในรายการ RWS นะครับ โคมูตอฟเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเป็นมวย ออกหมัดดีนะครับอาวุธแข็งแรงนะมีเตะขาคืออาวุธถ้าเทียบกับมวย ต่างชาติเนี่ยถือว่าเป็นมวย อาวุธหลากหลาย นะครับคือมีครบเครื่องนะแต่ถ้ามาเทียบกับมวยไทยเนี่ย คือเหลี่ยมเข่า แล้วก็การเตะเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยธรรมชาติเท่ากับนักมวยไทยนะแต่ว่าเป็นนักมวยรัสเซียที่ถือว่าอาวุธครบเครื่องนะครับมีหมัดออกค่อนข้างคมออกหนักออกแรงเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูข้อมูล เชิงลึกกันสักนิดนึงนะครับ เรามาเริ่มจากยอด IQ ก่อนก็ได้ สักครู่นะครับ ยอด IQ อพิมลศรีนะครับก็สถิติในวัน6ชนะ6แพ้1นะครับสถิติรวมเนี่ยชกมาเยอะนะ ก็ชนะ121ครั้งนะครับแพ้36 เสมอ15นะ รวมๆก็ชกประมาณ160-170ไฟต์นะครับส่วนสูง177เซน นะครับ เอามาดูสถิติ ตรงนี้นิดนึงนะครับ สถิติการออกอาวุธเนี่ยต้องบอกว่ายอด IQ เนี่ยเป็นมวยออกแข้งดีนะครับก็จะเป็นการออกอาวุธ สาดแข้ง อัดเข้าไปที่ลำตัวซะมากกว่านะครับหมัดก็มีประปรายนะสำหรับยอด IQ ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาหมัดเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนการตั้งรับเนี่ย ก็ถือว่า ทำได้ดี นะทำได้ดี แต่ว่า ผมว่าก็ยังไม่ถือว่าเป็นสายพลิ้วอะนะสายตาถามว่าสายตาเยี่ยมไหมมัน ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับว่า คือแพรวพราวอะไรขนาดนั้นนะมาดูทางด้าน โคมูตอฟกันบ้าง คิริลโคมูตอฟนะครับ ในรายการเนี่ยชนะ3แพ้1นะสถิติรวมก็ชนะ11แพ้3เสมอ0นะส่วนสูง176นะครับ สถิติการออกอาวุธนะ ก็ เน้นบริเวณใบหน้านะครับตามแบบฉบับนักมวยรัสเซียนะครับออกหมัดนะเน้นหมัดอยู่แล้วนะแต่ก็จะมีแกจะมีเตะขาด้วยนะสำหรับโคมูตอฟนะครับ เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นมวยที่อาวุธหลากหลายอ่ะอย่างที่ผมบอกนะ คือ ไม่ได้มีแค่หมัด ส่วนระบบการป้องกันตัวก็ ผมว่าถือว่า ดีกว่ายอด IQ นะคือความพลิ้วเนี่ยอาจจะไม่พลิ้วอ่ะแต่ว่าแกบล็อกแข้งบล็อกหมัดได้ดีอ่ะนะครับไม่หลุดไม่หลวมนะครับสำหรับทางด้าน โคมูตอฟ มาดูข้อมูลเปรียบเทียบสักนิดนึงนะ คู่นี้ผมว่าแม่งวิเคราะห์โคตรยากเลย นะครับ <coughs> คือโคมูตอฟเนี่ยแม่ง เป็นมวย คล้ายๆกับไอตัวที่ชกกับยอด IQ มาไฟที่แล้วอ่ะนะครับ มันชื่ออะไรวะก่อน สักครู่นะ เนี่ยอับดัลลาดายาคีเอฟเนี่ย ผมว่าเป็นมวยใกล้เคียงกันกับโคมูตอฟแต่โคมูตอฟเนี่ยเขาจะ มีความหลากหลายที่อาวุธมากกว่าแต่เจ้า ดายาคีเอฟเนี่ยหมัดมันคมกว่านะผมมองว่าหมัดมันคมกว่าเจ้าโคมูตอฟ นะครับ โคมูตอฟเป็นมวยอาวุธหลากหลายจริงแต่จังหวะออกหมัดแกยังหมัดชุด หมัดอะไรมันยังไม่รวดเร็วอ่ะ ดูข้อมูลเปรียบเทียบต่อ ครับส่วนสูงเนี่ยไล่เลี่ยกันห่างกันเซนเดียวนะครับ ดูตรงนี้เลยดีกว่า ดูเปรียบเทียบการออกอาวุธนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นเลยว่า ยอด IQ เนี่ยออกอาวุธเนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ลำตัวเนื่องจากเขาเป็นมวย ศาสตร์แข้ง นะครับคือจะมีแค่ไฟหลังเนี่ยที่ออกมาเดินบู๊บ้างนะมีหมัดมีศอกนะครับคือหวังผล นะส่วนการป้องกันตัวก็ อย่างที่ผมบอกนะผมดูว่า ถ้าเทียบจากตามสถิติตรงนี้มันก็จะดูว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าส่วนตัวนะผมดูว่าโคมูตอฟเนี่ย มันป้องกันตัวดีกว่านะคือเขาเก็บกันบางโต้ได้อะนะครับ รูปมวยวันนั้น ผมมองว่า รูปมวยวันนี้นะถ้ายอด IQ จะชนะโคมูตอฟได้นะครับ ยอด IQ ต้องชกในรูปแบบเดิม นะที่เขาเคยชก นะครับไม่เป็นเรียวยอด IQ ไม่เป็นนิวยอด IQ อ่ะคือไม่เดินแลก นะเพราะว่าทางด้าน <coughs> คู่ชกที่ผ่านมาเนี่ย อับดุลลาอาคาอีเยฟเนี่ยที่บอกว่าแข็งแข็งเนี่ย คือเขาไม่มีแข้ง นะครับคือ แข้งเขาอาจจะน้อยนะวงในก็อาจจะน้อยเขาจะมีแต่หมัดอาจจะออกได้ดีกว่าโคมูตอฟแต่โคมูตอฟเนี่ยมันมีอาวุธอย่างอื่นรบกวนนะครับแล้วโดยส่วนตัวนะผมมองว่าหมัดเขาค่อนข้างหนักกว่า นะทางด้านโคมูตอฟเนี่ยค่อนข้างหนักกว่านะคือถ้าโดนมีสิทธิ์หล่นเลยนะฉะนั้นวันนี้ ต้องถอยอ่ะ ต้องถอยดักเตะนะครับทีบ นะให้อยู่ในระยะแข้งเข้าไว้เพราะว่าทางด้านยอด IQ เนี่ย แข้งเนี่ยออกได้ดี นะแต่ถ้าไปเดินเนี่ย ผมมองว่ามีสิทธิ์ล่วงอ่ะ นะครับวันนี้เอางี้ทัศนคตินะ ถ้าทัศนคติฟันธง ผมก็ยังชอบไปที่ยอด IQ เพราะผมมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับถ้าแก้เกมดีๆเนี่ยบนเวทีผมมองว่า อาจจะชนะได้ นะแต่ว่า ถ้ายอด IQ มาเป็นมวยเดินอ่ะขึ้นมาเป็นมวยเดินวันนี้ ผมมองว่ามีสิทธิ์ ไปโดนหมัดของโคมูตอฟหลับได้ นะครับแต่ถ้ายอด IQ มาเป็นมวยถอยเหมือนเดิมนะ วันนี้ ยอด IQ กินสบายเลย นะครับเพราะว่า ต่อให้ทางด้านโคมูตอฟมีอาวุธหลากหลายแค่ไหนนะไม่ว่าจะมีแข้งมีเข่ามีหมัดมีศอกอะไรเงี้ยคืออาวุธ แข้งกับเข่าเนี่ยมันออกได้ไม่เนียนเท่ากับคนไทยออกอยู่แล้ว นะครับแล้วยอด IQ เป็นมวยถอยดักเตะได้เนียน นะแต่ว่าถ้าต่อยในรูปแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ entertain คนดูนะครับเขาก็เลยปรับเปลี่ยน นะ ให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เอางี้วันนี้ทัศนคติผมฟันธงไปที่ยอด IQ มองว่าหลักเหลี่ยมมวยดีกว่า นะครับ กระดูกเบอร์มวยดีกว่านะเพียงแต่ว่าวันนี้ออกมาอย่าประมาทอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้นะวันนี้ฟันธงไปที่ยอด IQ ครับผม สำหรับทัศนคติฟันธงวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆเด็ดๆนะมีสกู๊ปดีๆเด็ดๆนะผมจะเอามานำเสนอให้กัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ